สวัสดีครับผม BoyATV นะครับวันนี้นะครับมีลูกค้าที่ติดตามเรามา Fc จาก YouTube นะครับคือใช้รถ เอ ที วี อยู่รุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรุ่นเก่ามากแล้วนะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับที่เอาเข้ามาขายในเมืองไทยโดย dealer เจ้าหนึ่งนะครับ นะฮะนี่นะครับสภาพขอคาบู <laughs> ให้ดูใกล้ๆนี่ครับคาบู โอ้ลูกยงลูกยางมาเลยเย็นเลยก็คือลูกยางตัวนี้มันเสื่อมสภาพครับทำให้รั่วนะครับทีนี้มันเดินเบาไม่ได้เร่งไม่ขึ้นนะครับผมทีนี้เดี๋ยวทางร้านเราจะทำการแปลงให้นะครับเพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้แล้วผมพยายามหาแล้วมันหาไม่ได้จริงๆนะครับรุ่นนี้หายากมากนะครับเดี๋ยวจะแปลงให้ลูกค้านะครับอันนี้ครับเราได้ลูกยางละนะครับที่สวมมาเข้าปากละ นะฮะประมาณนี้นี่ แจ๋วเลยนะฮะนี่ นะฮะเดี๋ยวเรา ไปทำการ modify ตัวนี้กันนะครับเดี๋ยวต้องไปลงกลึงครับตัวนี้ครับนะฮะเดี๋ยวลูกค้าไหนๆก็ นะครับ ลูกค้าส่งมาให้แล้วนะครับสภาพนี้เราก็ทำการถอดล้างคาบูกันไปเลยนะครับคาบูตัวนี้นะครับเป็นคาบูสูญญากาศนะครับ คาบูสูญญากาศพวกนี้เดี๋ยวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ๆจะเป็นสูญญากาศหมดแล้วครับเพราะว่าเขาจะค่อนข้างจ่ายน้ำมันได้เสถียรกว่าคาบูชักตรงนะครับ ชักตรงก็ดีครับชักตรงก็มาไวดีนะครับแต่ถ้าเป็นรถซีซีสูงๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะใช้เป็นคาบู vacuum หมดแล้วแล้วเขาเรียกคาบู vacuum นะครับหรือคาบูสูญญากาศนะครับ นะฮะก็หลักการก็คล้ายๆกันนะครับแต่ตัวนี้พอพอเราเปิดนะครับ อย่างที่เคยบอกไปคลิปที่แล้วเนาะ พอเปิดปุ๊บเห็นไหมครับลูกชักก็ยังยังไม่เปิดนะครับมันต้องใช้แรงดันของอากาศนะครับเปิดเข้าไปแล้วไปดันลูกชักขึ้นแล้วก็ให้เข็มเร่งเปิดขึ้นแล้วจ่ายน้ำมันนะครับผม อ่า นี่แล้วก็ถอดออกมานะครับ สภาพยับเยินดูสภาพแล้ว ครับ อ่า โอ้โหน้ำมัน <laughs> กลิ่นน้ำมันบูดครับน้ำมันเน่าที่เราเรียกน้ำมันเน่าครับกลิ่นไข่เน่ามาเลยนะครับดูนะครับสภาพ อันนี้ยังพอไหวครับยังพอทนครับยังพอรับได้นะครับ บางเจ้ายิ่งกว่านี้อีกนะครับ ก็เหมือนกับคาบูมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปแหละครับไม่มีอะไรครับการล้าง น้ำคาบุงคาบูก็เหมือนกับร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเขาก็ทำได้ครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรสำหรับเจ้า เอ ที วี นะครับดูแลรักษาไม่ยาก นะครับ อถอดออกมานะครับถอดถอดลูกลอยออกมาก่อนนะครับ อ่า ถอดลูกลอยมาก็เช็คดูเข็มลูกลอยว่ายังทำงานหรือเปล่านะครับ ลองกดดูเขายังทำงานไหม ตายครับตายสนิทครับเข็มลูกลอย ไม่กระดิกเลยแหละครับเดี๋ยว ทำการล้างกันต่อไป นะครับ เยินมาเลยครับดูสภาพโอ้ยยับเยิน นะช่างบอยจัดให้ครับ ถนัดเลยครับขบูเนี่ย <laughs> นะ ก็ดูแผ่นยางไดเฟรมข้างบนด้วยนะครับเช็คไปเลยถอดมาเช็คดูว่าเขาแตกไหมอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ไปหาเทียบเอาครับ ถ้าเป็นรถ แบรนด์นะครับก็จะดีหน่อยนะครับก็จะมีอะไหล่รองรับอยู่ตลอดนะครับแนะนำให้ใช้เป็นรถแบรนด์นะครับพวก เอ่อโคนิคเคเลออน แอล แอนด์ พี อะไรพวกนี้ครับเขาก็จะมีแบรนด์รองแบรนด์แล้วก็มีศูนย์อะไหล่รองรับอยู่ตลอดนะครับ โอ้โหสภาพ ดีครับยังไม่แตก ถ้าแตกก็หาเทียบเอานะครับอาจจะเป็นพวกฟีโน่มิโอก็ได้นะครับผมว่าน่าจะใกล้เคียงกันดูจากขนาดแล้วนะผมว่าไม่หนีกันฟีโน่มิโอเทียบได้นะครับผมอือหือด้านใน สุดๆอ่ะ เพื่อนๆสุดยอดอ่ะโอเคเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเอาเครื่องมือแป๊บหนึ่ง เครื่องมืออยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอขออนุญาตไปเอารูปเอาเครื่องมืออ่ะพอดีไม่มีเครื่องมือ ทำคนเดียวครับนี่ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวนะครับตอนนี้ ไม่มีผู้ช่วยครับ นะฮะ ให้กล้องมันทำงานนิดนึง อ่ากล้องทำงานแล้วเราก็จะได้ง่ายกับการทำงานนะครับเนี่ยครับ ก็ถอดออกมาแล้วครับ โต สุดจัดประหลัดบอก ออกมาทั้งยวงแล้วครับนมหนูนมหนูเมนนะครับ นี่ออกมาทั้งยวงแล้วตันไหมครับอ่าไม่ตันนะครับต่อไปนมหนูเดินเบาครับอืมอืม ถอดไม้หมดเลยครับ ขออนุญาตนั่ง มันเมื่อย อ่ะนมเบานะครับเดี๋ยวถอดล้างอ้อก็ยังไม่ตันนะครับแต่ก็ล้างไปเลยทำความสะอาด ต่อไปเรื่องของ นะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาตั้งมากี่รอบเช็คก่อนครับเขาตั้งมาแค่ครึ่งรอบเองครับ อากาศนะครับตั้งไม่เยอะ แสดงว่าให้สตาร์ทติดได้ง่ายนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะมีลูกยางอยู่ให้ดูลูกยางด้วยนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรครับถอดออกมา เป็นชิ้นๆตามนี้ นะฮะกล้องมองเห็นไหมเนาะ อาจจะอยู่ไกลทั้งนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ อ่า อันนี้ให้ระวังเลยนะครับข้างในเขาก็จะมี นะครับ เป็นสปริงออกมานะครับอ่านี่ครับแล้วก็จะมีแหวนอยู่ด้านในอีกนะครับอันนี้ต้องเคลียร์ออกครับ เดี๋ยวเอาเครื่องมืออีกแล้ว เนี่ยจะมี มันจะมีแหวนอยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆต้องให้ระวังครับบางรุ่นก็จะมีซีลอยู่ด้วยนะมี O-ring อยู่ด้วยนะครับถ้า O-ring ตัวนี้เป่าแล้วหลุดหายมันก็จะเดินเบาไม่ค่อยดีนะครับ นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนเห็นไหมฮะ นะครับแหวนออกมานะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนตัวนี้มี O-ring ไหมนั่นมี O-ring จริงด้วยครับเพื่อนรุ่นนี้มี O-ring นะครับบางรุ่นจะไม่มีนะครับรุ่นนี้มีนะครับให้ระวังนะครับเนี่ยเคลียร์ O-ring ออกมาให้ดีครับ ถ้า O-ring มันบวมก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับตัวนี้ ทางร้านเราก็มีนะครับ O-ring นะครับมันก็คล้ายๆคาบูทั่วๆไปแหละครับบางรุ่นก็จะไม่มีนะครับตัว O-ring ตัวเนี้ย แต่บางทีบางช่างบางคนเขาก็จะไม่ดูนะครับ ลองเคลียร์ไม่ออก แต่ว่ามัน บวมนะครับอยู่ด้านในไม่ยอมออก นะออกมาแล้วออกมาแล้ว ไหนวะ มองไม่เห็น อ่าออกมาแล้วครับ O-ring นี่ครับ แบนกระเต๋เลยครับนี่ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วครับสภาพนี้ไม่รอดแล้วนะครับ O-ring นะครับ ไม่รอดไม่รอดครับ ดูนะครับ สภาพแบนแต่แต่ขนาดนี้ไม่รอดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับทางร้านเราเปลี่ยนให้นะครับ จาก Fc เรา YouTube นะครับ ที่เหลือเดี๋ยวก็เราก็ล้างทำความสะอาดนะครับโอ้โหกาว เนี่ยแล้วพอ เปิดเข้าไปมันก็เข้าไปในห้องเครื่องยนต์ด้วยนะครับเนี่ยมันก็อยู่ในห้องเครื่องยนต์อ่ะบดบดกับฟูงฝาวงฝาวาล์ว แล้วมันไปค้างก็ทำให้วาล์วรั่วอีกทีเนี้ยปัญหามันจะเยอะครับนี่คือการแก้ปัญหาแบบ นะครับบ้านๆครับ <laughs> ก็ต้องทำใจครับมันมีสายแวกกัมด้วยเอาออกเดี๋ยวเราอุดให้ใหม่ครับสายแวกกัม สายโชคเดี๋ยวก็เอาออกครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับส่วนประกอบของเจ้าคาร์บูเรเตอร์นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ก็อย่าให้หายนะครับ <laughs> ทุกชิ้นมีความหมายนะครับผมเก็บไว้ดีนะครับผม อ่า ก็ ลองไปล้างกันดูครับสำหรับ ใครที่ยังไม่เคยล้างคาบูก็ตามนี้เลยครับหรือไม่เข้าใจยังไงก็มาสอบถามได้นะครับไม่ยากครับสำหรับการล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ